เครื่องกาแฟไม่ร้อนที สวัสดีค่ะ Good morning สวัสดีตอนเช้าค่ะ โอ้ฝนก็ตกอ่ะเขียดห้องกบห้องอีกแล้ว Good morning ลุงทอม
Hey, good morning.
Good morning คือตื่นแต่เช้าเถอะ
ทำไร
อะไรนี่ เสียงอะไรอีอีแอะแอะเสียงจักจันมาตั้งใส่
Hey.
สวัสดีค่ะ FC ยังไม่มีใครเข้ามาเลย0คนอยู่ แต่ว่าทักทายไว้ก่อน Wie geht's
Mir geht's gut. <laughs>
<laughs> FC ไปทำงานบ่ค่ะวันจันทร์สวัสดีวันจันทร์นะคะสำหรับทุก
Hey, nimm, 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 nimm.
คนที่ทำงานนะ คะ ว่า
I show you something.
อะไรเหรอ
มือวางของทางน้ำนี่
ทำอะไร
นี่ cut the tree and the banana.
สวัสดีค่ะสองคน ฮะกล้วยออกไปดู Show me please
I never see in my life.
ลุงทอมแล้วว่าเราบ่เคยเห็นกล้วยออกแบบนี้ในชีวิตมาก่อน
I never see in my life.
เออ
You want see?
เออ ไป โอ้ยกะสิตัดกล้วยธรรมดากะสินอขึ้นต้นกล้วยนั่นล่ะบ้านเจ้ามันบ่มีต้นกล้วยเนาะสวัสดี
Moment.
FC ทั้ง5คนนะคะ
Kaffee, Kaffee.
กินกาแฟค่ะพี่น้อง Guten Morgen วันนี้อากาศ ฝนตกฝนครึ้ม ฝนตกตะเช้าค่ะเบื้องอากาศที่เขาหลัก สวัสดีนะคะ สวัสดีทั้ง5คนค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังออกไปทำงานเด้อช่วงนี้เราก็ยังไม่มีงานทำหรอก <laughs> เราก็
มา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 เร็วเร็ว
เมื่อวานเราว่าเราตัดต้นกล้วยพี่น้อง มีต้นหนึ่งเราตัดมาก่อนเราตัดอาทิตย์บางหันแล้วเราตัดหญ้า
We cut banana.
อ่ะไป
อันเนี้ย
ไปพี่น้องไปแล้วสิโซหยังประสาทบ้านเจ้าบ่มีต้นกล้วยเนาะลุงโอ้ตัดอ๋อนี่เหรอ นี่เหรอเป็นเรื่องธรรมดา
นี่
เป็นเรื่องธรรมดา
นี่
ใส่เบิงอ้าวพี่น้อง พี่น้อง ก็เป็นแบบนี้ค่ะกล้วยออกกลางเครือเลยบาทเนี่ย มันไม่ตายนะพี่น้องเบิ่งนี่อันนี้เราตัดวางอาทิตย์ว่าหันเราตัดต้นกล้วยทิม
2 อาทิตย์แล้ว
one week one week you cut
2 week.
เอา2อาทิตย์ พี่น้องมังนี่หมายความว่าไงกล้วยออกกลางเครือค่ะพี่น้อง คอมเมนต์มาด้วยนะคะปื๊ดนี่ยังไม่หมดนะอุ้ย have more โทมัสอุ้ยอุ้ยปีซ้ำนี่มีมาเด้องวดนี้เด้อลอตโต้ชัวร์ for Thai people โทมัส this is very interest ลอตเตอรี่แน่นอนงวดนี้พี่น้องเบิ่งเอา
How can come a banana when I cut here?
I don't know I don't know เราว่าเราหลุดเราว่ามันมาได้จังไหนกล้วย มันเป็นแบบเนี้ย
But this strong.
ใช่ ยาย
Cannot put out. It's not we put.
boy โทมัส we have to put some wood ค้ำมันไว้ มันสิหัก If bigger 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 is heavy. พี่น้องมึงนี่ข่อยบ่เคยเห็น มีอันเดียวนะ อุ้ย มีอันเดียวเบิ่งนี่พี่น้องอ๋อแน่นอนแท้ว่ะป้าสิบ่ได้โศกตีงวดเนี่ย เลขเด็ดเลขอะไรพี่น้อง งวดเนี่ย เบิ่งเด้อกล้วยมาออกกลางนี่ได้จังใดมันออกกลางลำ
Yesterday I cut this from yesterday.
ขัดจังใดเจ้าขัดอันนี้นี่นี่จะตัดอันนี้เมื่อวานเนี่ย มันก็โพแบบนี้ มันก็โพขึ้นเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว สวัสดีค่ะ FC
Banana never die.
อันนี้หยวกกล้วยอันนี้กินได้ อันนี้ไปทำซุปได้
It's the heart from the banana. Banana heart.
หัวใจ <laughs> หัวใจต้นกล้วยมันนะแซ่บปะแซ่บปะ
Yeah, chef.
แซ่บนะแซ่บเอ้ยพี่น้องเบิ่งนี่ เราต้องมานับนะว่ามันมีกี่หวี พี่น้องเบิ่งนี่เด้อเบิ่งความมหัศจรรย์นิ่มกับเพิ่งเคยเห็น แล้วว่ากูมีหยังสิโชว์มึงกูมีหยังสิบอกมึง
มันมากมากนะ
เยอะนี่ดูนี่ก่อน โทมัส
1 2 3 4 5 6 7 8 8 line.
ฮัลโหล It's not ready. Look under. It's not ready. Not ready. อย่าไปบายมันปล่อยให้มันหลุดเอง โอ้ย เนี่ยเห็นป่ะเห็นป่ะโอ้เอาผ้ามาผูกข่อยสิเอาผ้าเจ็ดสีผ้าแดงมาผูก
Yeah. Yeah.
I have to buy the ผ้าเจ็ดสี <laughs> กูป่วย
What?
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจำให้หน่อย
Jung, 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 jung.
help me help me help me เออ เออ โอเค ต้องเอาแนวมาค้ำไว้ โอเค โอเค
Wah, jung.
ป้าดยุงก้อย เออ เต็มเลย พี่น้องเบิ้งนี่คอมเมนต์มาเด้อค่ะ ว่ามันโศกแม่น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 ข่อยสิได้โศกบ่นี่พี่น้อง แต่ว่าตุกล้วยนี่ลุงแล้วตัดไปประมาณ2 อาทิตย์แล้วแหละแล้วว่า จริง ๆ ถ้าลุงไม่ตัดมันก็ออกกลางลำนะป้าดข่อยเงินหลาย พี่น้องเบิ่งเอาเด้อผู้ใดมีโศกมีหยังเบิ่งเอาค่ะ ใครเข้ามาเห็นคลิปนี้นะคะ มาเบิ่งเอาเด้ออ้ายยุงก้อยบ่ไหวบ่ไหวบ่ไหว อันนี้สระอโนดาตของเรานะคะ อันนี้คือสระอโนดาตของเราบริเลียงอย่างจักแนว มาท้าสีปานเด็กหน่อยนักเรียน อันผู้มาท้าก็ได้ ดูบรรยากาศพี่น้องค่ะ บรรยากาศที่เขาหลัก ตอนนี้เด้อค่ะ บรรยากาศที่เขาหลัก มืดครึมไปหมดเลยพี่น้อง ขณะนี้เวลากี่โมงโทมัส7 โมงเหรอ What time now? อ๋อ8 โมงแล้ว นี่พี่น้อง ฝนตกขึ้นแบบนี้แหละมืดมือเลย มรสุมอีกแล้ว เขารักเจอตลอด ลุงก็สบายดีนะคะ ลุงกับนิ่มก็สบายดี ออฟฟิศกับบ้านได้ติดป้ายติดหยังดอกพี่น้อง เพราะว่ามันยังลูกค้าบ่ทันได้หลายปืดยุง เจ้าก็ว่าตบยุงให้ข่อยเนี่ยว่าไง
ลุงไม่สบาย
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 อ๋อ ลุงทอมไม่สบาย ลุงทอมต้องหาหมอนะคะ ช่วงนี้ ลุงทอมไม่สบาย
ลุงไม่สบาย
เออ ลุงไม่สบาย
เออ
<laughs>
เออ
เออ หัวใจเต้นปกติบ่ลุง พาดพี่น้องกล้วยออกลูก โอ้ยตื่นเต้น เดี๋ยวเราต้องไปเปิดคำทำนายแล้วแหละ เปิด เขาเอิ้นว่าเปิดหยังก่อน เปิดตำรา เสิร์ชดูว่ามันเป็นจังไดนี่คือบรรยากาศรอบๆนั่นนี่ป่านี่ก็บ่มีปัญญาตัด ลุงมาเอาออกหน่อยหนึ่งได้เหมือนนั้น เอารอบข้างออก ออกบ่ไหวต้องให้เจ้าของโครงการเขามาเฮ็ดเอาออกได้แค่ทางหน้า นี่ขึ้นอีกแล้วค่ะหญ้าขึ้นอีกแล้ว อันนี้เป็นคลองน้ำเด้อค่ะพี่น้อง คลองน้ำนะคะ คลองนี้ไหลลงมาจากภูเขานะคะ คลองนี้ไหลลงมาจากภูเขาแล้วก็ไหลลงสู่ทะเลนะคะ ไหลลงสู่ทะเล ชายหาดคึกคักพุ่นละค่ะ ทะเลอันดามันคลองนี่ค่ะ อันนี้คลองนี่ปลาหลายหลายเด้อค่ะเจ้ากับมาตกปลาเรื่อยอยู่นะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะมื้อนี้เช้านี้ทักทายกันเอาโชคเอาลาภเอานั่นมาบอกเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ